ขอสวัสดีทักทายเพื่อนๆก่อนณโอกาสนี้นะคะ สวัสดีค่ะ คุณป้าสลีคุณป้าบุญเหลี่ยม คุณป้า คุณเฉลียวเขาโชว์ว่าไม่สามารถเข้าได้ค่ะ เอ้าทำไมเหรอทำไมเหรอไม่สามารถเข้าได้ เป็นเพราะอะไรคะเพื่อนๆคงจะสงสัยนะคะ เพื่อนๆคงจะสงสัยว่าหายไปเพราะอะไร มีเหตุค่ะ มีเหตุให้หาย มาแล้วจ้าดีใจด้วยมากๆ ขอบคุณค่ะคุณป้า ขอบคุณคุณป้าเสลี่ยมนะคะ มาแล้วจ้าดีใจด้วยมากๆค่ะ แม่เสงี่ยมทำไมไม่ได้ไปเยี่ยมหรือว่าไปให้กำลังใจนะ แม่เสงี่ยมมีเหตุผล มีเหตุผลกับอ่า มาให้กำลังใจนะทุกคนนะ ขอให้เข้าใจตามนี้ หลังจากที่แม่เสเลยอ๋อไม่น่าล่ะอ่า ฉันต้องทำด่านตัวนี้เองนะคะ ฉันจะต้องผ่านด่านตัวนี้ แต่มาพบปะเพื่อนฝูง มารายงานตัวต่อ Facebook มารายงานตัวต่อคุณมาร์ค มารายงานตัวบริษัทที่หายไปไม่เห็นนาทีเหมือนทุกวันเลยประมาณนี้เนาะ เพราะคิดว่าตัวเองจะยังไม่ได้ผ่านนั่นเอง พอพอพอ เช้า เช้าวันที่ สิบเอ็ด รอบสี่โมงเช้าแม่เสงี่ยมไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะคะแต่วันที่สิบ นี่ก็มาวันที่สิบสามใช่ไหมคะ ก็หายไปสามวัน หายไปเพราะอะไร แล้วก็ระวังตัวหลายๆอย่างเหมือนกัน อ่าก็จะดูก็จะพยายามที่จะไม่ให้ไป โดนอะไรอีก นาทีไปตั้งแต่วันที่สิบ นะคะสิบธันวาเนาะ อ่าแล้วก็หลังจากนั้นได้วันเดียวแม่เสงี่ยมส่งคลิปเพื่อนๆคงจะสงสัยนะคะ เพื่อนๆคงจะสงสัยว่าหายไปเพราะอะไร มีเหตุค่ะ มีเหตุให้หายไปไปไหนมาเข้ามาจะได้คุยกันนะคะ แม่เสงี่ยมเอง วันนี้รู้สึกรอบรอบบ่ายสองของวันที่สิบเอ็ดนะคะ บอกว่าแม่ยายยายมีโฆษณาหรือยังไม่รู้ฉันไม่รู้ฉันไม่เห็น ถ้าเข้าได้ก็เชิญเข้าในห้องก่อนนะคะ เราจะได้ทักทายพูดคุยกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆในวันของวันที่สิบนะคะ คืนของวันที่สิบนั่นเองนะคะ แต่พอมาดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ดีใจเป็นพิเศษ หลังจากจบ หกหมื่น นาทีไปตั้งแต่วันที่สิบนะคะ จบ หกหมื่น นาทีไปต้องเข้าใจ คุณติ๊งติ๊งเข้าใจแล้วเนาะ คุณติ๊งติ๊งเนาะ เองนะคะอ่าก็ไม่เป็นไรถ้าหากว่าอาจจะมีเหตุผลในทางการ อ่าก็ได้เนาะทางการใน ระบบก็ได้ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะดีใจเป็นพิเศษ หลังจากจบ หกหมื่น นาทีไปตั้งแต่วันที่สิบนะคะ จบ หกหมื่น นาทีไปถึง อ่าก็ อาจจะได้ชมแล้วอาจหรืออาจจะยังไม่เข้าใจเนาะ ถ้าอย่างนั้นก็จะอธิบายให้แม่เดือนฟังว่า บริษัทนะคะ แม่เสงี่ยมผ่านไป หกหมื่น นาที เพิ่งจะทำงานวันเดียวนะคะเพิ่งจะทำแบบนั้นนะคะก็เลยออกมาเพื่อที่จะชี้แจงให้เพื่อนๆเราฟังด้วยคุณแม่แตงอ่อนคะเข้าไม่ได้เหรอคะ ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ก็มารายงานตัวนะคะ และมาขอ วันนี้แม่เสงี่ยมสวนผสมผสาน มารายงานตัว ติ๋งติ๋งขอบคุณคุณบรรจงขอบคุณคุณวานินลาขอบคุณ ป้าบุญเหลี่ยมขอบคุณคุณสมเจตขอบคุณคุณ อัญญานีขอบคุณคุณเฉลียว ต่อ เอ ไอ ต่อบริษัทต่อคุณมาร์ค บุ๊กมากๆค่ะขอบคุณบริษัทขอบคุณคุณมาร์คขอบคุณ เอ ไอ ค่ะ มีเพื่อนๆเข้ามาร่วมรายการนะคะก็จะ สามคนสี่คนเอาห้าคนห้าคนห้าคน ห้าคนนะที่กำลังรับที่เข้ามาได้ห้าคนนะคะ คุณพระนั้นก็จะไปคอมเมนต์รัวๆนะคะต่อไปนี้แม่เสงี่ยมจะรัวไม่ได้นะจะไปได้แค่ให้รู้ว่าแม่เสงี่ยมหาคุณยายทุกวันเลยไม่เจอ ขอบคุณนะคะคุณติ๋งติ๋งขอบคุณ ก็นี่ก็คือเหตุผลที่คุณยายมาโอกาสนี้แม่เสงี่ยมจะขอลงอ่า อ่าไลฟ์ทักทายเพื่อนๆพูดคุยกันเนาะก็ขอสวัสดีแล้วก็ระวังตัวหลายๆอย่างเหมือนกัน อ่าก็จะดูก็จะพยายามที่จะอ่าไม่ให้ไป อ่าโดนอะไรอีกมันเป็นยังไง ผ่านเรียบร้อย ผ่านเรียบร้อยแล้วเนาะคุณประกายวาน ใน ห้องไลฟ์นะคะ ขอเชิญคุณป้าเข้ามาในห้องไลฟ์ค่ะทักทายเลยนะคะ ที่เปิดโอกาสให้ แม่เสงี่ยมได้ทำงานต่อในครั้งนี้นะคะวันนี้ก็เลยเป็นวันพิเศษที่ดีใจมากๆเลยย้อนออกมาดูหน้าโฆษณาสตรีมอีก ก็มาเจอคำว่าตั้งค่านะคะ เพื่อนๆอาจจะยังไม่มีสั่งมาว่าให้ระงับบัญชีหกวันนะคะ แต่ยังไม่ถึงค่ะวันนี้วันที่สามคุณแม่เสงี่ยมก็ได้ผ่านชี้แจงนะคะชี้แจงให้ฟังว่าเป็นเพราะเหตุอะไรนะคะ หวังว่าเพื่อนเพื่อนทุกคนคงไม่เข้าใจผิดสึกดีใจ และเขาก็เขียนขึ้นมาในนั้นบอกว่า คุณได้ผ่านด่าน คุณได้ผ่านแล้วมารายงานตัวต่อเพื่อนๆเพื่อที่จะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจและทำสามคนสี่คนเอาห้าคนห้าคนห้าคน ห้าคนนะที่กำลังรับที่เข้ามาได้ห้าคนนะคะ คุณพระทานตะวันนะคะที่ที่มีดอกทานตะเอ้ยดอกอ่าดอกดาวเรืองนะคะมีสองคลิปนะคะ อ่าบุ๊บ ที่ให้แม่เสงี่ยมได้มาทำงาน อ่า จะเรียกว่า อีก นะคะมีอยู่สามคน คุณแม่มาลัยก็เข้าไม่ได้เหมือนกันนะคะกำลังรับชมอยู่นะคะ เดี๋ยวนะวันที่สิบเอ็ด รอบบ่ายสองขึ้น อ่าวันที่สิบเอ็ดรอบเย็นยังไม่ไม่เข้ามา ก็ยังไม่เป็นที่รู้จักนะคะ ก็เพราะฉะนั้นถ้ามีใครเข้าไปห้อง ใครแล้วก็ให้ อ่า บอกกันต่อด้วยนะแม่เสงี่ยมยังอยู่ยังอยู่ยังไม่ได้ทิ้งเพื่อนไปไหน คือตอนนี้ก็คือได้ทำงานเป็นปกติแล้วนั่นเองนะคะ แต่แม่เสงี่ยมเห็นคุณแม่แตงอ่อนอยู่ข้างบนอยู่นะคะ แล้วก็มีใครอีกเข้ามามีแต่กำลังรับชมอยู่นะคะนาทีไปตั้งแต่วันที่สิบ นะคะสิบธันวาเนาะ อ่าแล้วก็หลังจากนั้นได้วันเดียวแม่เสงี่ยมส่งคลิปสม่ำเสมอเหมือนเดิมเพื่อที่จะได้ อ่า เป็นการทำงานเนาะเป็นแม่เสงี่ยมสวนผสมผสานนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะคุณณัชดา กำลังรับชมอยู่เหมือนกันนะคะเข้าคงจะ อ่าพอดีมีเพื่อนเพื่อนที่อยู่กรุงเทพอ่าคนหนึ่งนะคะเป็นอาจารย์ที่อยู่กรุงเทพคนหนึ่งแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อแม่จ๋านะคะซึ่ง ถ้าใครๆเข้ามาแล้วก็ให้รู้ว่า แม่เสงี่ยมคิดถึงทุกคนนะยังคิดถึงทุกคนอยู่ คุณแม่จ๋าก็เลยบอกว่าอันคุณแม่เสงี่ยมมีมีพระมีโฆษณาติดสองคลิปคลิปคลิปอ่าคลิปก็เลยบอกเขาอย่างนี้นะคะ แม่เสงี่ยมก็เลยจะรอจะรอเวลาภายในหกวันนะคะช่วยเพื่อนแล้วก็ดูโฆษณาให้จบด้วยนะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะ ขอบคุณสี่ดวงตาที่ยังมี สามคนสี่คนเอาห้าคนห้าคนห้าคน ห้าคนนะที่กำลังรับที่เข้ามาได้ห้าคนนะคะ คุณประนะคะ สวัสดีคุณอัญญากรใช่หรือเปล่าคะคุณอัญญากรเนาะ นะคะ คุณบุญผ่านก็กำลังรับชมอยู่เหมือนกัน เหตุก็คงจะเข้ามาไม่ได้เหมือนกันค่ะ ไม่เป็นไรนะคะอ่าเดี๋ยวแม่เสงี่ยมจะเล่าให้ฟังว่าแม่เสงี่ยม อ่าคุณติ๊งติ๊งเข้าได้คุณติ๊งติ๊งขอบคุณค่ะคุณติ๊งติ๊งกดไลค์กดหัวใจให้รัวๆเลยนะคะ คุณติ๊งแล้วก็ระวังตัวหลายๆอย่างเหมือนกัน อ่าก็จะดูก็จะพยายามที่จะอ่าไม่ให้ไป อ่าโดนอะไรอีกดูตั้งแต่ต้นคลิปก็จะรู้ว่าเหตุผลเพราะอะไร ก็ขอให้คุณประกายวันรู้ว่าวันสองวันที่มาผ่านมาเนี่ยไป ให้กำลังใจในห้องไลฟ์ก็ขอให้เข้าใจตามนี้นะคะสำหรับคุณติ๊งติ๊งบอกว่า หนูตาคอมเมนต์ได้เลยแปลว่าอะไรมีความหมายว่ายังไง สวัสดีค่ะคุณบรรจงคุณนะคะ เดี๋ยวนะ